แล้วต่อไป
ถ้าไม่รู้จักตอบ
เพลงที่ 4 ก็คือ การต่อสู้กัน battle กันระหว่างทีมหมายเลข 4 กับหมายเลข 5 นะครับ เขาจะมา battle กันในเพลง
เราคิดอยู่พอดี
โอเค และเพลงสุดท้ายก็จะเป็นเพลงในการ battle ระหว่างคู่นี้ ปะทะกับคู่นี้นะครับคือคู่ที่ 5 จะมา battle คู่ที่ 1 ในเพลงนี้ครับ ละลาย โปรมดครับเพลงมา
ไม่เกี่ยวแล้ว
ช่วยดูแลใจให้หน่อยเถอะนะ
ต้องมีเพลงแน่แหละเพลงรวมต้องมีเพลงรวมอีกเพลงนึงแน่เลยอ่ะ สามเพลง
วันวันและก็ไว้ตัวฉันและชักกลัวกลัวเธอไม่มัวใช่ไหม ถ้าเธอรักกันจริงก็ช่วยทำให้มั่นใจเรื่องมันก็ง่ายๆแค่นี้เอง
โอเค ใครลายมือสวยมาก
หนูค่ะ
มาเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะให้เขียน3เพลงที่แต่ละทีมได้รับนะครับ
นี่เราได้เพลงอะไรเพลงรวม
ของปอนัตตี้นะครับก็เป็นโปรดส่งใครมารักนะครับ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก แล้วก็ Fight for you โอ้โหลายมือสวยสวยทำไมสวยเกิดมาไม่เคยเจอคนลายมือสวยขนาดนี้ก่อน
หนูอยากเขียนของตัวเองอ่ะ
ไม่เป็นจริง
ยักษ์ใหญ่
ไม่เคยร้องเพลงนี้เลย
มันเขียนไงอะคะ
นั่นแหละถูก
ไม่ค่อยได้ฟัง
ลายมือสวยเลยอ่ะ
ไล่ยักษ์เล็กมายักษ์ใหญ่ไล่ใหญ่ยักษ์อะไรไม่รู้บ้า
ให้พี่เขียนทำไมนัตตี้
รีบค่ะรีบ
อ้าว มาช่วยกัน
สวยมากจ้านัตตี้เขียนแต่ฟัง
หนูเขียนเลข คู่ที่3นะลูก
อีกเพลงละลาย
แบบไหนที่เธอรัก
โอ้ยชอบมากเลยร้องให้ดีๆแล้วเปล่า
ชอบเพลงนี้มาก
เพลงอะไรอ่ะของซิลอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
คิดฮอดแล้วก็ออดออด ของหนูนิวเบน สำหรับคู่ที่2ใช่ไหมไม่รู้จักใครไม่รู้จักเธอ
เพลงเรา
Fight for you และคิดฮอด
ไม่พระแพร ออสออสของเราไม่ใช่เหรอ
ก็สาม
ไปต่ออยู่
ก็คุณก็ต้องสู้กับเขาไง
ผมสู้เขาคิดทอดผมสู้ออสออสอันนี้ครับ
เฮ้ยพี่แพรของหนูไม่ใช่ออสออส
เดี๋ยวนะ
ไป for you
ไป for you
ก่อนคิดลบออส
เดี๋ยวนะหมายเลข3แบบไหนที่เธอรัก คิดฮอดออสออสไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ Fight for you
Fight for you
ออสออสคู่กับทีมห้า
ของต้นไม่ได้ออสออส
เห็นไหม
พระแพรของต้นไม่ได้ออสออส
ออสออสกับทีม
เดี๋ยวลงคู่ห้าทะเลสีดำละลายแล้วก็
ออสออสค่ะ
ออสออสเหรอ
แล้วเนี้ยเหรอ ไอ้นิวเพลงที่สามแกเพลงอะไร
Fight for you
เฮ้ย ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอแล้วต้อง Fight for you ไม่ใช่อีกเพลงเพลงอะไร
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กกับเพลงที่สอง Fight for you เพลงที่สาม
เอาป้ายแดงมาเปิด ป้ายแดงมาเปิดดูอีกที
ของต้นไม้เต้น
ป้ายแดง หมายเลข1ใช่ไหม
ออสออสกับทีมห้า
หมายเลข1ก็คือ ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กใช่ไหมครับก็คือ1กับ2เพราะฉะนั้นทีมที่2 1กับ2นะ แล้วก็
ไฟไฟไฟ
2ทีม2หมายเลข2คือ Fight for You
โอ้ย
ประชันกับทีมที่3
ไม่รู้จักเธอเพลงของเกมไม่ใช่หรอ
เพลงที่ห้าเพลงที่สาม
เดี๋ยวนะทีมของนิวคือ ทีมของนิวคือ Fight for You ใช่ไหมก็คือทีมของนิวเนี่ย เป็นทีมที่2ซึ่งหนูได้เพลงที่2คือ Fight for You ซึ่งจะปะทะกับทีมที่3ถูกต้อง ค่อยๆไล่ไป ต่อมา เพลงที่3ก็คือ ทีม3กับทีม4เจอกันใช่ไหมทีม3ก็คือทีมคิดก็คือเพลงคิดฮอดถูกต้องนะ ถูกต้องต่อไปอันที่4เพลงที่4คือเพลงที่ ทีม4กับทีม5แข่งกันคือออสออสใช่ไหมทีม4กับทีม5แข่งกันถูกต้อง ออสออสอันสุดท้ายเพลงที่5เพลงละลายก็คือทีม5กับ1ที่ต้องถูกต้องนี่ ก็ถูกแล้วนี่
เมื่อกี้มัน
อ๋อค่ะโอเคเอาสักกูงงเลย เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ เราก็ต้องทำให้ได้3เพลง ความหมายของคำว่า battle แข่งกัน ในขั้นต้นครูขอให้ความหมายอย่างนี้ไว้คือ เราจะมองไว้สำหรับ3เรื่อง1ก็คือเรื่องของการร้องทีมไหนจะร้องเสียงดีกว่ากัน สองเรื่อง acting ก็คือทีมไหนจะส่งอารมณ์ได้ดีกว่ากัน อันนี้พูดถึง battle นะ ส่งอารมณ์ได้ดีกว่ากันก็คือถ้าเพลงสนุกทีมไหนจะสนุกกว่ากัน นั่นแหละ ก็คือเราจะ entertain คนดูได้เก่งกว่ากัน อย่างที่ 3 ก็คือเรื่อง blocking และท่าเต้นที่เราจะทำมาเป็นทีม 2 คนว่าทีมไหนจะเก่งกว่ากัน battle ไม่ได้หมายความว่ามาชิงเด่นกันว่ามาขโมยซีนกันไม่ใช่ หมายถึงว่าเราไปเอา 3 วิชาที่เราเรียนอยู่เนี่ย ทั้ง dance acting แล้วก็อะไรนะ raw voice 3 อย่างมาลงในเพลงแล้วโชว์ให้เหนือกว่าว่า เฮ้ย ฉัน improvise เก่งกว่าเธอ ฉันร้องแม่นจังหวะแม่นคีย์กว่าเธอ นะ ฉันมีเทคนิคอะไรดีกว่าคู่เธอ อย่างนี้ ฉันสื่ออารมณ์ได้ดีกว่าเธอ ฉันสนุก ฉัน entertain คนดูได้ดีกว่าเธอ ฉันคิด dance ก็คือฉันคิดท่าเต้นที่เจ๋งเด็ดกว่าเธอ ฉันเต้นเก่งกว่าคู่เธอ อย่างนี้เป็นต้น เข้าใจนะ นี่คือความหมายของการ battle คือการสู้กันนะครับ กติกาเพิ่มเติมก็คือว่าในระหว่างสัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่ 7 นะครับ มาครับมา คือทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยสำหรับเพลง battle ห้ามซ้อมให้คู่อื่นเห็น